อันนี้ค่ะ อากวานิมา ก็สวยดีนะคะ อืม สวัสดีค่ะ ไม่รู้จะตัดต่อเป็นหรือเปล่า อันนี้เฟิร์นค่ะ ภูมิใจนำเสนอเฟิร์นต้นนี้ค่ะ สวยค่ะ ไม่รู้ว่าเฟิร์นอะไร ตอนแม่ค้าซื้อ ตอนซื้อมาแม่ค้าเขาก็บอกว่า เขาก็บอกชื่อค่ะ แต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว เฟิร์นนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่ ลอง ปลูกแบบนี้ดูนะคะ ต้นนี้ก็ลองค่อยๆเพาะดู นี่ค่ะ มีต้นอันนี้อยู่ต้นหนึ่ง อันนี้คือชวนชมสีขาวค่ะ ถัดไป ก็เป็นบรรดา น้ำหนาม ชอบมากค่ะ ค่อยๆเพาะไปค่ะ มีต้นแม่อยู่สองสามต้นนะคะ พี่เขาจะทิ้งอยู่แล้ว ก็ เอามาต่อยอดค่ะ เขาเรียกว่าอะไรใช่ปะการังไหมคะ โอเคนะคะ ค่อยๆดูไปด้วยกัน นี่ค่ะ สุดนู่นเลย มาดูปะการังสีขาวบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปบ้านพี่ เอาที่บ้านพี่ค่ะ นี่คือฤาษีผสมค่ะ ที่พยายามเพาะเพาะเอาไว้นะคะ รวมถึงสามกระถางนี้ด้วยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือบรรดาชวนชมค่ะ ที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เปลี่ยนกระถางแล้วก็ยกรากนะคะ เสียดายตายไปเสียหลายต้นเลยค่ะ นะคะ ซึ่งเคยถ่ายรูปลงไว้บ้างเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ตัดเขาหมด เดี๋ยวรอวันเขาแตกใหม่ค่ะ เห็นนะคะ เนี่ย ที่มีบานเหลืออยู่ช่อเดียวเนี่ยค่ะ เนี่ยก็ช่อเนี้ยค่ะ ขาดปุ๋ยไปนิดนึง เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยใหม่นะคะ ให้มันงามกว่านี้ ส่วนผักกาดขาว ผักกวางตุ้ง ก็ยังพอมีใส่มาม่ากินน่ะค่ะ แต่ว่า สู้ทากไม่ไหว เนี่ยดูสิคะ เนี่ยค่ะ ทากอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมาคอยกิน นะคะ ส่วนต้นนี้ก็เนี่ย โดนทากกินซะ เน่าหมดเลย เดี๋ยวฝนหมดแล้วเดี๋ยวจะลองปลูกใหม่ค่ะ อันนี้ยังพอเหลือให้กินนิดนึง นะ นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูน้องทากนี่กำลังเลื้อยเลย เห็นไหมคะ เขากินหมดทุกอย่างเลย โอเคนะคะ อันนี้คือบรรดาต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ที่พยายามนะ ปลูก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  เพื่อให้มันร่มรื่น หรือว่ารกก็ไม่รู้นะคะ อืม ไม่กล้าเข้าใกล้ตรงนู้นค่ะ นะคะ ตรงนี้คือแถวแถวพวกแคคตัสที่เริ่มมาหัดใหม่ค่ะ
แต่ว่าต้องใจเย็นนิดนึงครับเพราะว่าล่าสุดครับที่ประชุมสบสนะครับมอบหมายให้กระทรวงการคลังเนี่ยจัดทำรายละเอียดโครงการแล้วก็นำกลับมาเสนออีกครั้งภายในสองสัปดาห์
นะคะ โอเคนะ ก็จบแค่นี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเสียงทีวีมันเข้าสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ